เครื่องสังฆทาน
เครื่องสังฆทาน
พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระภิกษุสงฆ์
แก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
เครื่องสังฆทาน
เครื่องสังฆทาน
พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้น
มีบิดามารดาเป็นต้น
แก่เจ้ากรรมนายเวร
แก่เจ้ากรรมนายเวร
และสัตว์ทั้งหลาย
และสัตว์ทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ
Giờ xong sạch này hoặc sạch luônนะครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะ สมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปนะโสยะถามณิโชติยโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิเวสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันตันติอายุวันโนสุขังพลัง โสตาโทสุขิโตวิรุณโยพุทธัสสะเนอโลโกสุขิโตโหตุสัพ สัพเพหิยาติภิ สาอัตตาทาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหหิสหสเพหิยาติภิเตอัตลัตตาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหหิสหสเพหิยา
ขอให้ บุญกุศลที่ลูกทำไปในวันนี้และข้างหน้า ขอให้บุญกุศลในสิ่งนี้มาศรัทธากันด้วยเป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายและท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเป็นมารักษาในวันนี้ข้าพเจ้าขออวยพรให้ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยจากเจ็บพยอันตรายใดๆมีเงินทองมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จตลอดปีตลอดไปสาธุสาธุ
เอาบุญมาฝากทุกคนนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้เป็นวันเกิดครบรอบนะครับ ก็อายุเท่าไหร่ไม่บอกนะครับ แต่ว่ามาทำบุญที่วัดพระรามเก้านะครับ ก็ยังไงฝากเอาบุญมาฝากเพื่อนๆนะครับ โอเคสวัสดีครับ